รีวิวไปเดินป่าคนเดียวแบบไม่รู้จักใครนะครับ ผมจะเริ่มที่บขส.หมอชิตก่อนนะครับ เป้าหมายจะไปที่น้ำตกเปโต๊ะลอซูจังหวัดตากนะครับ ออกเดินทางเวลา 3 ทุ่ม 50 นะครับ ก็มาถึงที่บขส.แม่สอดเวลาตี 5 นะครับ มาต่อรถสองแถวแม่สอดอุ้มผางนะครับ ผมเลยถามพี่ๆแถวนั้นนะครับ คิวแรกจะออกเดินทาง 7 โมงครึ่งนะครับ แล้วก็จะไปลงที่สามแยกแม่กลองนะครับ พอออกเดินทางสักพักหนึ่งนะครับ ผมนี่ว้าวเลยนะครับ พอถึงครึ่งทางนะครับ รถสองแถวจะแวะกินข้าวประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับ แล้วก็ออกเดินทางต่อนะครับ
ตรงนี้จะเป็นจุดรอรถนะครับ สามแยกแม่กลองครับ
มาถึงสามแยกแม่กลองเวลาบ่ายโมง 15 นะครับ ก็ทำการเปลี่ยนรถนะครับ ออกเดินทางต่อไปลงที่หมู่บ้านกุยละตอนะครับ
ตอนนี้เวลาบ่าย 3 นะครับ ยังไม่ได้ขึ้นเดินไปเปโต๊ะลอซูนะครับ นี่นะครับ เราอยู่หมู่บ้านกุยละเตาะนะครับ หมู่ 6 นะครับ รถสองแถวเอามาทิ้งไว้นี่นะครับ แต่เราเดินต่อนะครับ บ่าย 3 ไม่รู้ว่าจะถึงไหมนะครับ ค่ำไหนนอนนั่นเลยครับพี่ ไม่ซีเรียสครับพี่
EP ต่อไปเราจะเดินขึ้นเขาต่อครับ ยังไงฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ